ขนมตาลค่ะ วันนี้สาวไก่จะพามาทำขนมตาลแป้งนุ่มๆซุยๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเนื้อตาล 30 กรัม แป้งข้าวเจ้า 160 กรัม น้ำตาลทราย 130 กรัม ยีสต์แห้ง 2 กรัม เกลือป่น 1/4 ช้อนชา แล้วก็มะพร้าวขูดเส้นนะคะ ใส่แป้งลงไปตามด้วยยีสต์นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยเกลือนะคะ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ก่อนจะทำขนมเราล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ทยอยใส่ลงไปนะคะ อย่าใส่หมดทีเดียวนะคะ ค่อยๆนวดแป้งค่ะ ขนมจะอร่อยก็อยู่ตรงที่เรานวดแป้งนะคะ ถ้าเรานวดแป้งได้ที่ขนมก็จะนุ่มฟูอร่อยมากเลยนะคะ นวดก่อนค่ะ นวดต่อไปเลยนะคะ นวดให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ พอเรานวดได้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็นวดให้เข้ากันกับแป้งนะคะ ใส่ให้หมดค่ะ เสียดาย นวดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายกับแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ไม่ต้องถึงกับละลายค่ะ ไม่ต้องถึงกับน้ำตาลทรายละลายนะคะ ใส่เนื้อตาลลงไปค่ะ นวดให้เนื้อตาลกับแป้งเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อแป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราดูสีนะคะ ถ้าสีไม่เหลืองสวยเราก็สามารถผสมสีผสมอาหารลงไปได้เลยนะคะ บางคนไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่น้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็ นวดแป้งให้สีเนื้อตาลเข้ากับตัวแป้งผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมปากไว้นำไปพักไว้2 ชั่วโมงค่ะ เตรียมนี่ค่ะมะพร้าวเส้นที่เราขูดไว้นะคะคลุกกับเกลือนิดหน่อยค่ะ ได้เวลา2 ชั่วโมงแล้วเรามาเปิดดูนะคะว่าขนมตาลของเราเป็นไงบ้าง นี่ค่ะ ผุดฟูอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะใช้ได้แล้วนะคะ เรามาคนดูนะคะ นี่ค่ะก่อนจะไปหยอดเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีก่อนนะคะ รอบหนึ่งหอมมากๆเลยค่ะทุกคนเตรียมถ้วยไปนึ่งกับไฟร้อนๆประมาณ5 นาทีนะคะ กันขนมติดถ้วยนะคะ แล้วเราก็มาหยอดขนมตาลกันเลยค่ะ หยอดเสร็จแล้วก็ใส่ มะพร้าวขูดที่เราเตรียมไว้นะคะคลุกกับเกลือค่ะ คลุกกับเกลือให้เรียบร้อยตัดเค็มตามชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะขนมตาลของเราน่าทานไหมคะ เมนูทำง่ายๆค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงตาลออกนะคะลอง